วิสาหกิจชุมชนมันจะมีกฎหมายรองรับนะคะ
เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา กลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลบ้านยาง
มันจะมีเรื่องของการเสียภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง
อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะคะถึง ก็ต้องยื่น
ได้มีการประชุมเพื่อขอมติสมาชิกในการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนประเภท
กลุ่ม แล้วก็มี รายได้
ห้างหุ้นส่วน
นิติบุคคล ในแปลงใหญ่
ห้างหุ้นส่วนแสน
โดยมีเจ้าหน้าที่
คนที่ลงมือมือนี้แหละค่ะ
ของเกษตรอำเภอได้อธิบายถึงหลักเกณฑ์วิธีการในการจดทะเบียน
จ่ายแค่หมื่น นะคะ นั่นคือห้างหุ้นส่วนจำกัด
ข้อดีข้อเสีย
นะคะ
ให้สมาชิกเข้าใจในการดำเนินการ
ถ้าบริษัท ลงหมดก็คือหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการยกระดับ
ที่เหลือก็คือบริษัท นั่นคือข้อแตกต่าง
แปลงใหญ่ด้วยเกษตรกรสมัยใหม่
อะไรนะคะ
และเชื่อมโยงตลาดกรอบวงเงิน
ภาษี
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่ล้านบาท
แต่แต่มันต้องนิติบุคคลไม่ได้ต้องเป็นกลุ่มเกษตรกร
เพื่อมุ่งเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน
ที่ ถ้าเป็นสหกรณ์ได้แต่ว่าแต่ถ้ามาเป็น
การผลิตให้กับเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกร
สหกรณ์
สนับสนุนสมาชิกแปลงใหญ่ จัดหาปัจจัยการผลิตส่งเสริมคุณภาพและการตลาด วัสดุอุปกรณ์ มีกลุ่มเป้าหมายสมาชิกแปลงใหญ่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แปลง สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน จากการนำเทคโนโลยีเกษตรกรสมัยใหม่มาใช้
แต่แต่สมาชิกนะคะทุเรียนเราบอกไว้สมาชิกคือหนึ่งคุณต้องช่วยกัน
ผู้ใหญ่ฉุยเมืองคนดี
สามพัน
รายงาน
ถูกไหมคะสมาอย่าลืมว่าที่แพงบางทีเรามีปันผลคืนนะคะเราทีนี้มาดูกลุ่มของเรากลุ่มของปาล์ม ถ้าสร้างมา
จะต้องค่ายหลานเขาเอง ถึงโยกไกลก็ต้องค่ายหลานเขาเอง พี่พี่น้องน้องก็สมาชิกก็ต้องมาช่วยกันค่าย ปุ๋ยถ้าที่ใส่ก็ต้องใส่ให้พร้อมกัน
คนที่คิดแล้วก็ทำนั้นก็จะทำได้ดีผมว่าแค่คนแค่หนังคิดได้ได้เกิดไปทำแต่มันต้น
คือมันก็เป็นส่วนเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่าประมาณที่จะเข้ามาในตำบลบ้านยางสำหรับป่าแปลงใหญ่ เรื่องการจดเป็นบริษัทเนี่ยมันก็คงไม่
นั่น ทางท่านผู้ใหญ่แล้วก็บรรทัด พูดนะครับ
แต่แต่สมาชิกนะคะทุเรียนเราบอกเลยสมาชิกคือหนึ่งคุณต้องช่วยกัน สามพัน